คอลลาเจนนี่ใส่ สาม ชนิดด้วยกันนะไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์และชอบที่สุดคือ
อืม
type ทูนำเข้าจากญี่ปุ่นถ้าคุณจะกินคอลลาเจน
Type two
คุณต้องหาด้วยนะว่าในนั้นใส่วิตามินซีให้คุณด้วยหรือเปล่า
อืม
เพราะวิตามินซีเนี่ยมันจะทำให้คอลลาเจนทำงานได้ดี ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีกลิ่นคาวชอบสุดๆเลย
ครับผม
ยี่สิบ แคลเท่านั้นเองไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ
มีน้ำตาลอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ได้ใส่สีด้วยนะเป็นแบบใ
ครับ
ใช่
สๆกินกับน้ำเปล่า กินกับน้ำอะไรที่คุณชอบได้หมด มีอย.ชัดเจนค่ะ เป็นฮาลาลด้วย ดังนั้นมุสลิมทานได้ คนแพ้อาหารทะเลทานได้เพราะเขาทำมาจากปลาน้ำจืด
อันนี้ชงให้แม่ละ
เฮ้ยทำไมใส่เร็วขนาดนั้นน่ะ
ใส่เร็วใส่เร็วมากคริสตัลคอลลาเจนนะคะ
ใช่
คือเราเนี่ยไปเพาะนะคะในเซลล์กระดูกอ่อนของมนุษย์
จ้ะ
แล้วก็คือผลที่ออกมาอันนี้คือผลออกมาจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยอะค่ะ
ใส่กิ้งเลย
มันลดการสื่อสารอักเสบของข้อต่อได้ซึ่งลดได้จริง
อ๋อ
นั่นหมายความว่าการสื่อสารอักเสบของข้อต่อเนี่ย อย่างเช่นพวกอาการเจ็บอาการปวด
จ้ะ
ครับ
ต่างๆนั่นหมายความมันบรรเทา
จ้ะ
แต่อีกตัวหนึ่งนะที่ชอบมาก
ครับ
ๆ เลยไวต้าพลัสซีตัวนี้
เออ
ครับ
เนี่ยเป็นวิตามินซีนวัตกรรมใหม่เลยที่ช่วงนี้เราต้องเสริมสร้างดูแลภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยวิตามินซีดี
นี่ ค่ะ
ๆ นะคะ
ใช่
ร่างกายเราผลิตเองไม่ได้เป็นวิตามินซีดีๆ จากธรรมชาติ สาม อย่างไม่ว่าจะเป็น acerola cherry rosehip นูทริมินซีซึ่งนูทริมินซีเนี่ยนะคะเป็นตัวที่สามารถดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป ยังใส่เบอร์รี่ไปตั้ง เจ็ด ชนิด รวมๆแล้ว สามพัน มิลลิกรัม เป็นวิตามินซีมากกว่าส้ม ยี่สิบถึงสามสิบ เท่า หนึ่งซองมีแค่ สิบ แคลเท่านั้นเอง ไม่อ้วนไม่มีน้ำตาล ไม่ใส่ไขมันไม่ใส่โซเดียม เป็นวิตามินซีธรรมชาติ ไม่ใช่วิตามินซีสังเคราะห์ที่ชอบมากกว่านั้น มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของบุ๋ม
ยังไงครับ
กินง่ายค่ะคุณ
กินง่าย
ก็คือไม่ต้องชงก็คือเทเข้าปากได้เลยเหรอเชียร์
กรอกปาก พอทานจริง ๆ อ่ะแล้วนางดูข้อมูลจริง
เออ
ๆ อ่ะ
อืม
นี่คือไม่ต้องพูดอะไรเลย
นางพูดหมด
อืม
ชอบที่ฉีกแล้วก็กรอกปากแล้วก็ทานได้เลย
ฉีกแล้วกรอกปาก มันชงแล้วดื่มเหมือนกินวิตามินสดได้เชียร์ชอบแบบกรอกปากเพราะมันอร่อยมันรสส้มยูสุ
ค่ะ